อยากให้พืชผักงาม ลองใช้สูตรพลังสองดูสิครับ อยากให้ต้นพืชติดดอกออกผลแบบนี้ใช้สูตรพลังสองเลยครับ วิธีเพิ่มผลผลิตให้กับต้นพืช โดยใช้สูตรพลังสองเลยครับ คุณคิดว่าสองสิ่งนี้ใช้บำรุงต้นพืชให้งามได้หรือเปล่า อย่างเช่นไข่ไก่เลยครับ ในไข่ไก่จะมีโปรตีน มีแคลเซียมสูง ในกล้วยสุก กล้วยเน่า กล้วยเสีย ก็จะมีแคลเซียมสูง และมีวิตามินจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาดูนะครับสองสิ่งนี้ใช้บำรุงต้นพืชให้งามได้ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ดอกไม้ประดับยิ่งใช้ดีนะครับทำให้ดอกไม้ประดับดอกใหญ่ ดอกสวย ดอกไม่ร่วงหล่นง่ายด้วยครับ ในการใช้สองสิ่งนี้บำรุงต้นพืชให้งาม เราใช้ไข่ไก่เพียง1ฟอง กล้วยสุก กล้วยเน่า กล้วยเสียจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเรามีนะครับ เรามาทำแบบนี้กันเลยครับ โดยการขยำกล้วย ขยำกล้วยให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วส่วนไข่ไก่เราก็ตีให้แตก ขยำทั้งเปลือกเลยครับ ขยำรวมกับกล้วยสุกได้เลยครับ เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เราทำและเราผสมทีเดียวเลยครับ ยิ่งขยำละเอียดเท่าไหร่นะครับ ต้นพืชก็จะได้รับปุ๋ยเร็วมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการย่อยสลายก็จะเร็วขึ้นนั่นเองครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาใช้ไข่ไก่และกล้วยเน่ากล้วยเสียที่เราอาจจะไม่ใช้แล้วนะครับ แต่เรานำมาบำรุงต้นพืชให้งามได้ ติดดอกออกผลได้ ติดดอกออกผลจำนวนมากเลยครับ วิตามิน โปรตีน แคลเซียม และธาตุอาหารอีกจำนวนมาก ที่เราผสมทำปุ๋ยในครั้งนี้นะครับ ช่วยบำรุงต้นพืชได้ เดี๋ยวตามไปดู เมื่อเราขยำจนแหลกแบบนี้แล้ว เมื่อเราขยำไข่และกล้วยเน่ากล้วยเสีย จนแหลกแบบนี้แล้ว เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่า 5-10 ลิตรเลยครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที สูตรนี้เราจะนำไปลดราดที่ต้นพืช ตอนช่วงเช้าจะดีที่สุด จะทำให้ต้นพืชได้รับปุ๋ยและเพิ่มพลังให้กับต้นพืชทำให้ต้นพืชแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการใช้กันเลยครับ ถ้าเราใช้กับต้นพืชเป็นไม้ประดับ ถ้าเป็นใบสวยๆแบบนี้ใช้ได้เลยครับทำให้ใบของต้นพืชมีสีสันสดสวยมากขึ้นครับ เพียงใช้ 7 วันต่อ 1 ครั้งเท่านั้นครับ ต้นพืชเราจะใบสวยสีสดแบบนี้เลยครับ สำหรับพืชกินใบแบบนี้ล่ะใช้ได้เลยครับลดลาดตอนช่วงเช้าทุก 7 วัน และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ อยากให้ต้นพืชงามแบบนี้ สำหรับพืชกินใบนะครับลดลาดเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์จากปุ๋ยสูตรพลังสองสูตรนี้ใช้บำรุงต้นพืชกันนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ ผมพามาดูต้นมะเขือ ซึ่งผมได้ปลูกไว้และต้นสูงอย่างเดียวครับ ไม่ติดดอกออกผลเลย เพราะว่าสาเหตุอะไรนะครับ ผมจะมาเฉลยให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ในคลิปนี้เลยครับ เพราะว่าต้นมะเขือต้นนี้โดนต้นไม้อื่นบังอยู่ ตอนแสงสว่างหรือพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พระอาทิตย์จะส่งแสงนะครับ มาทางด้านนี้ ต้นมะเขือก็จะไม่ได้รับแสงตอนเช้า ต้นมะเขือนะครับ ก็จะโตอย่างเดียว เพื่อแย่งแสงนั่นเองครับ เลยไม่ติดดอกและออกผลเลยนะครับ ในการปลูกต้นพืช ถ้าเราปลูกแบบนี้ เราจะไม่ได้ผลผลิตจากไม้ผลเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายไม้ผลนะครับ ที่เราได้ผลผลิตไปปลูกกลางแจ้ง และให้แดดส่องถึงนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ ผมมาแนะนำปุ๋ยสูตรพลังสองทำให้ต้นพืชเรานะครับ โตไวใบเขียว ติดดอกออกผลจำนวนมาก ด้วยไข่ไก่และกล้วยเน่ากล้วยเสีย หรือว่ากล้วยสุกนั่นเองครับ